ยังไงจะมาไม่ใช่โยนดอยไปข้างฮะตอนฮะรำคาญแถมโซโลด้วยติดโซโลไป ติดโซโลไปติดโซโลไป ติดไปจ้าปุ๊บปุ๊บตีธรรมดาลิงจะเอาลิงจะเอาลิงจะเอาเว้ยลิงจะเอา ลิงจะเอาเว้ย ulti ไปฮะ โซโลโซโลคิวไม่ได้ไม่เป็นไรจ้าไม่เน้นคิวเน้นชนะแต่รู้สึกว่าผมจะหิวเหลือเกินนะโดดเข้ามาหาเลยลิงลิงยังไงลิงยังไงติดพิษตายจ้าโหฆ่าได้5
Now let me open this door
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับตอนนี้กับผมโยชิเองครับช่อง OtakuTV ช่องของผู้ชายที่มีหัวใจเป็นโอตาคุเองครับ วันนี้ครับผมก็มา ลดดาวเช่นเคยครับ วันนี้ผมได้ skin ใหม่มาจาก part ที่แล้วนะได้เป็น skin ใหม่มาเกงก้ามาครับนี่ตัวตลกตัวนี้ครับ skin นี่ตะมุตะมิมากครับ น่ารักมุ้งมิ้งมากดูกระทามันฮะอมยิ้มเลีย อ่ะครับส่วน item ครับผมจะออกตามร่างนี้เลยหินรีเลือดรี mana ครับ กระทาโซโลรองเท้าแท้งเสื้อเกราะน้ำแข็งครับแล้วก็มงกุฎแล้วก็หนังสือเวทนะครับส่วนไอหินเนี่ย ไอหินรีเลือดรี mana นะท้ายเกมเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นครับ เซตนี้ก็ไม่เน้นเวทแรงครับเน้น tank ฮะ tank support แบบว่าแท้งหนืดอะ กระทาน้ำแข็งก็หนืดแล้วก็ได้เสื้อเกราะน้ำแข็งอีกทำให้หนืดเข้าไปอีกว่าเจอศัตรูนะหนืดจนน่ารำคาญนะแถมถึกด้วยครับเซตนี้ก็เป็นเซตกึ่งแท้งนะกึ่ง tank support ครับโหดเหมือนกันเซตนี้ ส่วนฮีโร่ผมก็จะมีนี่ครับเซฟิสเนี่ยครับ skin นี้ด้วยเท่ชิบหายแล้วก็ลิง แล้วก็มีราชากระดูกไก่ แล้วก็มีเนี่ย skin ใหม่ผม อย่างมุ้งมิ้งอ่ะดูผมนี่ เอฟโฟ แล้วมีขนมติดหัวแล้วก็มีนี่ครับ ไวเลตทีมนู้นเหรอโอ้โหดูดิครับมีแต่แน่นๆนะมีเทน มีเทล่าสองผัวเมียเนี่ยมาด้วยกันด้วยถึกชิบหาย ทีมผมเนี่ยโอ้โห แท้งสองก็พอๆกันอะ มาฮะนี่ดู skin ผมดิโคตรตะมุตะมิอ่ะ น่ารักมากถืออมยิ้มนี่แหละอมยิ้มหยิบอมยิ้มมาฟาดจ้ะอมยิ้มมาฟาด มาฮะ อย่างแรกครับ step แรกก็คือ เดินคุม creep ให้เพื่อนก่อน ตอด creep ทีนึงฮะ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับเคลียร์ creep เจอเทล่าด้วยสู้ลำบากมาก แม่งกระโดดมาปั่นแป๊บเดียวเลือดหายอ่ะแม่งแรง อยากจะไปต่อนะแต่ต่อไม่ทันละ ใจเย็นหือเทนก็มาเฮียล่างมึงมาแท้งอะไรมันทั้งสองตัวเลยวะ เฮีย มาสองตัวเลย แม่งกะไม่ให้กูเกิดเลยเว้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น อ้าว ราชากระดูกไก่มาช่วยผมละ เทล่าไงจ๊ะเทล่าเทล่าจะเปรี้ยวไหมจะเปรี้ยวไหม มาต่อใจเย็นเพื่อนเอาลิงแม่งเปิดที่ลิงเปรี้ยว ใจเย็นเพื่อนใจเย็น มาเอามังกรมังกรนะโยนบ่อไปครับ โยนตุ๊กตาบูดูสีชมพูมุ้งมิ้งไป อ้าวเทล่าเปรี้ยวเว้ยเทล่าเปรี้ยวยังไม่เวล4แต่เปรี้ยวแต่เปรี้ยวคิดจะเปรี้ยวเว้ยคิดจะเปรี้ยวเทนยังไงเทนเทน แม่งนี่แหละจังหวะนี้ ulti ไปครับ ไม่ได้สักตัวฮะแต่ได้ support เทนเทนเทนรักเพื่อนอ่ะตายแทนได้นะตายแทนเพื่อนได้นะถ้ารักเพื่อนอย่างเงี้ย กิ้งไปยิงครับ ได้วะไม่ได้ด้วย ได้ assist 2ฮะ ไม่ได้ kill เลยโอ้โอ้โด อะไรวะ ไปตีเต่าฮะ ตีเต่าตีเต่าเต่านี่สำคัญมากครับเวลาเกมเนี้ย มันได้ XP แบบว่าเยอะเหมือนกันนะตีเต่าเนี่ย เวลาอยู่เลนแล้วตีเต่า ขาดไม่ได้นะคือกิจกรรมตีเต่าอ้าวมันเปรี้ยวไว้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอเปรี้ยว ulti ไป ulti ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาฮะจังหวะนี้ตีธรรมดา โอ้โหแม่งมา3ยังไงยังไงจังหวะนี้ได้สักตัวไหมได้ไหมได้ไหม ติดพิษตายไหม อย่างน้อยก็ตายตัวหนึ่งครับยังได้สักตัวหนึ่งก็ยังดี เมื่อกี้ถ้าเทนไม่มานะอาจจะฆ่าได้2ด้วย ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี มาจ้ะ ฮึบอัพไปฮะซื้อของ มังกรมังกรแม่งชุลมุนตรงมังกรนี่แหละ ไม่รู้จะหวงอะไรกันนักหนามังกรตัวเดียว ไล่ไปทีนึงก่อน ใจเย็นเพื่อน ตีไปฮะ อ้าวแม่งเชนแม่งเปรี้ยวเหลือเกินเดี๋ยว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  เพื่อนถอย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  นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงฮะชลมุนวุ่นวายฮะผมลาดมังกรได้ยังหล่อช็อตนี้ยังไงยังไงจ้ายังไงตีฮะตีไปครับ skill ธรรมดาฮิว โยนบ่อขี้ไป ลิงตายซะติดพิษตายโอ้โหไม่ได้สักตัว อีไวโอเลตอีดอกมึงแย่งกูหมดเลยนะคอดคว้าคิวนะคิว4นะอีดอกโอ้โห อะไรอย่างมึงวะเนี่ย ไม่ได้เลยสักตัวไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรสกอร์มันไม่มีผลอะไร อะไรหรอกครับแค่ขอให้ชนะก็พอ อยากได้สักตัวนะตามจริง ของไม่ได้ตามทันไงไม่เป็นไรฮะไวเลตผมเกิดก็โอเค โอเคกัดฟันพูดเลยโอเค มามึงมา มัดพี่3ตัวมัดรวมกันเลยมัดรวมเลยจะได้ฆ่ากันง่ายๆยังไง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 โหมา5เลยเนี่ยใจเย็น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  อันติมาไม่ทันไม่งั้นตายแน่ แม่งมา5ตัวเลย มันบ้าคิวไม่เป็นไรมันบ้าคิว เราก็ปล่อยมันไป แต่เราเน้นป้อมจ้าแพ้ชนะอยู่ที่ป้อมถูกไหม แต่จริงๆผมก็อยากคิวนะ ดูดิเฮ้ยอย่างน้อยก็ได้3เว้ย ไม่เป็นไรฮะสกอร์ก็สวยแล้ว เนี่ยชอบมากเลยเนี่ยดูอมยิ้มเนี่ยแม่งถืออมยิ้มโคตรมุ้งมิ้งอะ ตะมุตะมิมากตะมุตะมิ นี่ฮะโยนตุ๊กตาวูดูสีชมพูไปยังไงยังไง ulti ไปจ้าโอ้โหแม่ง ulti หลบผมอะ ใจเย็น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 นะยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนฮิวอย่างห่างๆอย่างห่วงฮิวอย่างห่างๆอย่างห่วง เจอฟิตใจเย็น ใจเย็นจ้า ฮิวไปครับจังหวะนี้ ฮิวเลือดตัวเองก่อน ยังไงจ้ายังไงจ้ารอบนี้พี่ออกของแท้งนะไม่ปานะพี่ถึกนะ โยนไปจ้าโยนบ่อขี้ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใจเย็นเย็นถอยถอยลิงลิง เราต้องระวังเลยฮะยืนอยู่ห่างอย่างห่วงโยนไหม ตอดไล่ครับ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเราพลาดคนเราพลาดกันได้แต่อย่าพลาดบ่อย ถ้าพลาดบ่อยก็จะเป็นพังพลาดอ้าวมูหลาดจะตัวพี่เหรอโอ้โหตีไม่เข้าเลย ไปรับมีดมาใหม่นะมูหลาด เฮ้ยใจเย็นโอ้ยโดนตบเลย เทนยังไงจ้าเทนเทล่ายังไงยังไง ถอยเพื่อนถอยถอย เอาร่างต่อเลยเหรอ มา โอเคฮะ ไอเทมก็พอนำอยู่หน่อยเนี่ย ซิปเปอร์ไปจ้า ต้องรอตีนี้เพื่อนก่ะ มาแล้วจ้ะเพื่อนรอให้แล้ว skill ไปตีตีโยนบ่อไปเนี่ยตุ๊กตาวูดูสีชมพูน่ารักมาก จังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงจะมาไม่ซะโยนลอยไปข้างฮะตอดฮะรำคาญแถมโซโลด้วยติดโซโลไป ติดโซโลไปติดโซโลไปติดไปจ้าปุ๊บปุ๊บตีธรรมดาลิงจะเอาลิงจะเอาลิงจะเอาเว้ยลิงจะเอา ลิงจะเอาเว้ย ulti ไปฮะ สโลสโลคิวไม่ได้ไม่เป็นไรจ้าไม่เน้นคิวเน้นชนะแต่รู้สึกว่าผมจะหิวเหลือเกินนะโดดเข้ามาหาว่าเลยลิงลิงยังไงลิงยังไงติดพิษตายจ้าโหฆ่าได้5พิษพี่มันแรงเกินพิษลูกหวานนะพิษความหวาน รอบนี้เป็นพิษความหวานนะ ป้อมป้อมเพื่อนแพ้ชนะอยู่ที่ป้อม อยู่ที่ป้อมใจเย็นใจเย็น เกิดละ warp งี้ warp งี้เลยอ้าวพวกหิวครับตีไม่เข้าทำไมตีเบาจังจ้ามูราด มูราดตีเบาชิบหาย ไปรับมีดมาใหม่นะหนู ยังไงขอ warp กันจ้ะ warp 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 ล่อ warp ล่อ warp ล่อ จะออกมาไหม อ๋อมาจ้ะอันนี้กลับของจริง กลับของจริงจ้าขอเติมเลือดเติมมานาอ๋อจบเลยแล้วกัน เพื่อนเพื่อนออกัน ออกันดีกว่าเนี่ยเอาคองแล้วก็ออเลยออจบ เฮ้เฮ้เฮ้ อจบได้ คองมาแล้วได้คลองแล้วก็จบเลยจ้า มาเกงก้าพี่ไม่บางนะมาเกงก้าพี่ถึงนะรอบเนี้ย มูราดวิ่งมันติอ่ะก็เบาหน่อยล่ะ อ้าวเปรี้ยวมูราดเปรี้ยว เนี้ยติดสโลไป เปิ๊บ ติดสโลไปจ้าอันติจ้าจังหวะนี้จบแล้วยังไงยนบ่อไป ยนบ่อ skill ครับติดพิษฮะติดพิษจังหวะนี้ คิวใครไม่ได้สัก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ skin มาเกงก้าของผม skin ใหม่เนี่ยครับ เป็นตัวตลกที่มุ้งมิ้งมากชอบกระทาอมยิ้มสุดละน่ารักมุ้งมิ้งฮะใครชอบความมุ้งมิ้งของมาเกงก้าผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe หรือปุ่มกระดิ่งชิงกระเบลเลยนะจ๊ะกดเลยจ้ะจุ๊บกดเลยกดเลยกดเลยโอเคไงก็ขอขอบคุณครับที่รับชม เจอกันคลิปหน้าครับบาย เจอปืนครับผม
I'm not giving up now, you know. So tell me, can you see me now? Rising above, and nothing's stopping me now. Nothing's stopping me now.